ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ปัญหาแผ่นยิปซัมไม่กันชื้น แผ่นยิปซัมเป็นวัสดุที่นิยมนำมาใช้ทำฝ้าภายในและผนังเบาเพื่อกั้นห้องต่างๆภายในบ้าน ซึ่งการใช้แผ่นยิปซัมที่ไม่ได้มีวัสดุเคลือบกันความชื้น อาจทำให้น้ำซึมเข้าไปข้างใน หากมีปัญหาน้ำรั่วภายในบ้านเกิดขึ้น ส่งผลให้ฝ้าบวมและเกิดปัญหารั่วซึม และมีโอกาสร่วงหล่นได้ในที่สุด การแก้ไขปัญหา ปัญหาที่เกิดจากวัสดุไม่ทนต่อความชื้น สามารถเลือกใช้แผ่นยิปซัมรุ่นทนชื้นได้ แต่ในบางครั้งถ้าใช้แผ่นแบบทนชื้น จะไม่เห็นว่ามีร่องรอยความชื้นทำให้มีน้ำขังอยู่ หรือสามารถเลือกใช้แผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ ซึ่งเมื่อการรั่วซึมข้างบนแผ่นจะมีรอยน้ำ แต่แผ่นมีคุณสมบัติทนทานกับความชื้น เมื่อแก้ไขปัญหารั่วซึมที่สาเหตุแล้ว การซ่อมฝ้าจะง่ายกว่า เพราะแค่รอให้ความชื้นหายก็สามารถทาสีทับได้ จากรายละเอียดข้างต้นจะเห็นได้ว่า ปัญหาฝ้าเพดานรั่วส่วนใหญ่เกิดจากความชื้นและปัญหาน้ำรั่ว ดังนั้นการซ่อมฝ้าเพดานน้ำรั่วให้ได้ผล และมีประสิทธิภาพมากที่สุด ควรดูที่ต้นเหตุ และหันมาใช้วัสดุฝ้ากันน้ำที่เหมาะสม มีคุณภาพ และได้มาตรฐาน อย่างฝ้ากันน้ำไฟเบอร์ซีเมนต์ที่มีความบางและน้ำหนักเบา อีกทั้งยังมีคุณภาพทนความร้อนและความชื้นได้อีกด้วย ทั้งนี้ควรใช้บริการการติดฝ้าเพดานโดยช่างเปลี่ยนฝ้าที่มีประสบการณ์เพื่อให้ได้งานที่ออกมาสวยงามตรงใจ รวมทั้งยังสามารถมั่นใจเรื่องความปลอดภัยการอาศัยอยู่ในบ้านอีกด้วย ถ้าช่างขาดประสบการณ์แล้วก็การทำฝ้าเพดานนั้นอาจจะดูไม่สวยงามตามที่เราคาดหวังไว้ อาจจะทำให้ทั้งเสียเงินและเสียเวลาไปด้วยนะครับ